บูกินาฟาโซกับมาลีประเทศแถบนี้จะมีความจะใช้คำว่าเถื่อนก็ได้ ตอนนั้นก็เออ
กำลังนั่งรถไป
นั่งรถอยู่ดีๆเลยครับสักพักผมก็ตกใจตื่นขึ้นมาได้ยินเสียง ปัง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 แบบหลายนัดมากเสียงปืนนะครับไกด์ไกด์ก็หันหน้ากลับมาแล้วก็บอกว่า they shoot us ก็คือเขายิงเรา หัวใจผมตุบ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  เฮ้ยนี่มันนี่มันจริงหรือไม่จริงอะไรเงี้ยเออผมคิดว่าขอให้เป็นปล้นเถอะขอให้เป็นปล้นเถอะ อย่าไปเรียกค่าไถ่เลยแต่ผมไม่ใช่ครับตลอดที่โดนจับมันมีนาทีวิกฤตหลายเหตุการณ์มากที่เป็นตายเท่ากันถ้าผมพลาดไปทำอะไรบางอย่างผมอาจจะไม่มีชีวิตมานั่งในวันนี้
แล้วเหตุการณ์ที่ทำให้เป็นข่าวครึกโครมทั้งนั้นนะมันเกิดอะไรขึ้นคะ
อ่ะ โอ้โหอันนี้ ก็ต้องเท้าความไปว่าผมเที่ยวมาจะหมดแล้วในยุคหลังๆเนี่ยก็คือเป็นทริป private ที่จัด เพื่อตัวผมเองคนเดียวแล้วทีนี้เนี่ยทริปนี้ก็จะเป็นการเก็บค่อนข้างจะเริ่มท้ายๆแล้วในแอฟริกาเพราะประเทศอื่นเนี่ยผมเก็บมาครบแล้วทีนี้แอฟริกาเนี่ย มันก็จะมีประเทศทั้งหมดเนี่ยประมาณห้าสิบกว่าประเทศแล้วมันจะมีประเทศที่อยู่ใน West Africa คือฝั่งตะวันตกเนี่ยกับกับโซนของแอฟริกากลางๆเนี่ยซึ่งมันจะเป็นประเทศที่เข้าถึงยากผมพูดพื้นฐานก่อนคนในแถบแอฟริกาเนี่ย เอ่อส่วนใหญ่เลยเขาจะนับถืออิสลามค่อนข้างจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะเลยแล้วก็เขาจะค่อนข้างแร้นแค้น ถ้าเราดูชาวบ้านต่างจังหวัดเราว่าลำบากแล้วเนี่ยครับอันนั้นลำบากกว่าเยอะ บางทีเป็นทะเลทรายบางทีปลูกผักปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นก็ชีวิตก็ลำบากแล้วบางทีเนี่ย รัฐบาล เขาโหดกับเราเยอะ แย่งชิงอำนาจกันปล้นฆ่ากันเพื่อเป็นใหญ่แล้วก็มากดขี่ประชาชน เขาหนักกว่าเราเยอะมากครับในแถบแอฟริกาดังนั้นคนเขาจะจนมาก แล้ว ประเทศแถบนี้ก็จะเคยเป็นอาณานิคมฝรั่งเศสเขาพูดฝรั่งเศสกันเขาจะไม่พูดภาษาอังกฤษอ่าเราก็จะคุยกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่อง อ่าอย่างในประเทศที่ผมไปเนี่ย บูกินาฟาโซกับมาลีเนี่ยก็เป็นประเทศท้ายๆละมันเขาเรียกว่าอยู่ในฝั่งของ West Africa แอฟริกาตะวันตกประเทศแถบนี้จะมีความจะใช้คำว่าเถื่อนก็ได้ผมก็ไม่มีเวลาอย่างที่บอกผมผมวันๆผมเอาแต่ผ่าตัดทำงานแล้วผมก็ให้เงินไปคุณไปจัดให้ผมแต่ผมเน้นว่าต้องปลอดภัยแล้วนี่เผอิญ บริษัททัวร์ที่เขาจัดให้ผมเนี่ย เขาอาจจะศึกษาไม่ดีพอเขาดันทำเส้นทางให้ผมแบบว่าให้ผมผ่านชายแดนซึ่งบางประเทศเนี่ยเราพอผ่านได้ประเทศมันไม่ได้ยาวมาก แต่บางประเทศเนี่ยเป็นข้อห้ามเลยบางประเทศเนี่ย คุณอยู่ได้เฉพาะเมืองหลวงนะคุณห้ามออกนอกเมืองหลวงเด็ดขาดนะนอกเมืองหลวงคุณคุณไม่ปลอดภัยแล้วนะผมก็ถามย้ำแล้วนะว่า อันนี้มันไปได้หรือเปล่ามันมันปลอดภัยไหมเขาบอกปลอดภัยปลอดภัยไปได้ทีนี้ระหว่างนั้นเที่ยวบูกินาฟาโซเสร็จเนี่ย รถทริปผมจะต้องนั่งยาวเลย ประมาณแปดชั่วโมงจากเมืองหลวงบูกินาฟาโซวากาดูกูนะครับ ไปถึงชายแดน จริงๆในโปรแกรมเนี่ยเขาเขียนมาว่าผมจะข้ามไปฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่งด้วย เขากะเวลาอะไรผิดหมดเลยครับสรุปก็คือผมต้องไปนอนค้างอยู่ เมืองเล็กๆเมืองหนึ่งเช้าวันอีกวันหนึ่งเนี่ยก็คือวันที่ยี่สิบแปดกันยายนปีหกห้าโปรแกรมผมก็คือนั่งรถผ่านชายแดนแล้วก็ไปเที่ยวจุดหนึ่งที่เป็นโบสถ์โบราณโบสถ์ดินมันก็เป็นวันที่ท้องฟ้าสดใสดูดีสำหรับการท่องเที่ยวก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยการท่องเที่ยวเรามันสนุกจังเลยแบบได้มาแบบประเทศแปลกๆแบบนี้แล้วก็ได้ผ่านชายแดนแล้วเรากำลังจะไปดูโบสถ์ดินโบราณตอนนั้นก็เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงที่นู่นเวลาไทยก็คือ หกโมงครึ่งนั่งรถอยู่ดีๆเลยครับรถเนี่ยมันเป็นรถพราโดสีดำซึ่งมันจะดูแบบเอ้ยดูดูดูดีมากสำหรับคนแถบนั้นนะครับมันจะดูเหมือนรถตำรวจมันจะดูเหมือนรถทหารหรือเป็นรถรถคนรวยเพราะแถบนั้นเขาไม่ได้ขับรถอะไรกันอย่างนี้เขาก็ดูแลแบบรถดีหน่อยอะไรแล้วผมก็นั่งง่วงหลับผมจะเป็นคนที่นั่งหน้าเพราะว่าผมจะต้องถ่ายคลิปไปด้วยผมก็จะถ่ายคลิปไปเรื่อยๆระหว่างทางแล้วผมก็พากไปพูดไปเอาข้อมูลมาทำ YouTube ผมก็เผลอเผลอหลับละตอนนั้นก็เออมันไม่มีอะไรละแต่ผมก็แอบเอะใจนิดนึงว่า เฮ้ยทำไมไม่ค่อยมีรถอีตรงชายแดนบางประเทศเนี่ยโอ้โหคิวจะข้ามชายแดนเนี่ย รถขนของอะไรแบบยาวมากเลยนะครับคิวแน่นคนนี้ต่อคิวแย่งแซงคิวกันแอฟริกาเป็นอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยเอ้ยโล่งแปลกๆสักพักผมก็ตกใจตื่นขึ้นมาได้ยินเสียง ปัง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 แบบหลายนัดมากเสียงปืนนะครับ ปัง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  ผมก็ตกใจตื่นขึ้นมา เสียงอะไรแล้วก็ ไกด์ไกด์ก็หันหน้ากลับมาแล้วก็บอกว่า they shoot us เนี่ย
แปลว่า
ก็คือเขายิงเรา ตอนนั้นตื่นขึ้นมาผมภาวนาว่าเอ้ยขอให้เป็นแบบยางแตกหรือเสียงระเบิดข้างบ้านหรืออะไรก็ตามที่ไม่ใช่เสียงปืนยิงที่ไม่ได้เกี่ยวกับเราและและไม่ใช่ยิงที่เราคือเขายิงมาที่รถเราเลยกระจกแตก ประตูข้างเป็นรูแต่ไม่ใช่โซนที่ผมนั่งคนรถขับซ้ายผมนั่งขวา ไกด์นั่งข้างหลังฝั่งซ้ายเขายิงฝั่งที่ไกด์นั่งเลยไกด์ไม่เป็นไรผมมาถามผมมาถามย้อนหลังเนี่ยก็คือว่าเขาอยู่ริมทางและเขาก็เหมือนกับโบกให้จอดซึ่งตอนนั้นผมหลับและไกด์กับคนรถไม่จอด ขับผ่านไปเขายิงผมถ้าผมมานับตอนหลังเนี่ยน่าจะผมว่าน่าต้องมีสักหกนัด ก็พอผ่านไปเลยไปปุ๊บรถก็ชะลอช้าลงใช่ไหมครับ ไปเจออีกข้างหน้าอีกอันนี้เป็นเหมือนเป็นเหมือนเด็ก โผล่ขึ้นมาจากพุ่มไม้สองคนมีปืนทั้งคู่มันก็เดินขึ้นมาแล้วก็ โบกให้จอดแล้วบอกว่าให้กลับไปตรงนู้นก็ทำอย่างนี้ เขาก็เอ้าจอดแล้วก็ถอยกลับผมก็บอกเฮ้ยจอดทำไมจอดทำไมอะไรเงี้ยเออไปให้ไปให้ไปเออไปสิไปสิเขาก็งงกันทุกคนคืองงเอาไงดีเอาไงดีแล้วผมก็คุยกับคนขับรถไม่ได้เพราะว่าคนขับรถเนี่ยเขาพูดภาษาพื้นเมืองกับภาษาฝรั่งเศสดังนั้นการสื่อสารผมเนี่ยผมพูดผ่านไกด์ สรุปก็คือเราต้องวนกลับแล้วผมว่าเอ้ยเราหนีไปหนีไปแล้วรถมันก็เกิดปัญหาตรงที่ว่า ไม่รู้มันยิงโดนอะไรนะครับพอเราชะลอเครื่องเราเร่งเนี่ยเราเร่งได้เรื่อยๆล่ะแต่ถ้าเราชะลอเมื่อไหร่เราเร่งไม่ได้แล้ว เราต้องสตาร์ทใหม่
อืม
ถึงจะเร่งได้ใหม่เงี้ยผมก็ไม่รู้มันเป็นกลไกอะไรของรถซึ่งตอนนั้นผมก็งงผมตื่นมาแล้วแบบตกใจมากจุดนั้นอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างมาคิดย้อนหลังว่าอ่ะสมมติ โอ้ตอนนั้นผมคิดมากเลยว่า ทำไมเราไม่พุ่งไปต่อวะมันอาจจะยิงไม่โดนอะไรก็ได้ใช่ไหมครับถ้ายิงไม่ได้ข้างหน้าอาจจะไม่มีแล้วเราอาจจะโล่งไปแล้วชีวิตเราไม่ต้องไปติดอยู่ตรงนั้นละหรือถ้าเราคิดอีกแง่หนึ่ง
อืม
ถ้าเราขับผ่านไปและอีเด็กสองคนนั่นน่ะมันยิงโดนหัวคนขับรถเราล่ะหรือต่อให้ผ่านอีกสองคนนั่นมันอาจจะมีอีกสิบด่านข้างหน้าที่รอซุ่มอยู่ก็ได้เพราะกองเขาใหญ่มากอาจจะมีอีกไม่รู้กี่ด่านเพราะอีกไกลเลยอะกว่าเราจะถึงนะครับก็ ยังไงก็โดนเอาง่ายๆว่ายังไงก็โดน สรุปก็คือวนกลับไปวนกลับไปปุ๊บเราก็เห็นเขามาแต่ไกลละทีนี้ก็วิ่งขึ้นมาละพร้อมปืนยาวๆผมแบบ ตุ๊บอะ <laughs> คือไม่รู้จะบรรยายยังไง
เออ
มันแบบ เฮ้ยอะไรเนี่ยคือผมคิดว่า
สถานการณ์ตอนนั้น
ฝันนี่คือความฝันมันไม่มีจริงหรอกเราเราไม่ได้เจออะไรแบบนี้หรอกอะไรเงี้ยเป็นไปไม่ได้ที่จะเจอแบบเนี้ยเออเดี๋ยวตื่นละเดี๋ยวก็ตื่นละเพราะมันร้ายร้ายมากในความรู้สึกเรามัน มันเป็นในเหตุการณ์ที่รุนแรงมาก ก็วิ่งลงมาอ่ะก็ลงจากรถลงจากรถ อ่ะตอนนั้นเราก็คิดว่า เออเราไม่เชื่อว่ามันเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดชีวิตเราเพราะเราเคยเห็นแต่ในหนังนะครับคนที่โพกหน้า แบบอาหรับนะครับแล้วก็ถือปืนยาวๆแล้ววิ่งเข้ามาตะโกนตะโกนใส่เราแล้วก็ผมก็ลงจากรถเสร็จแล้วปุ๊บผมก็เห็นไกด์กับ คนรถเนี่ยเขาก็ยกยกมือหันหน้าออกผมก็ทำตาม แล้วสักพักหนึ่งเขาก็บอกว่าให้คุกเข่า อ่ะผมก็คุกเข่าลง แล้วเขาก็วิ่งเข้ามาอย่างเร็วเลยครับโวยวายแล้วก็เอาผ้าที่เขาใช้เนี่ยแหละผูกตาผมผมว่าโอ้โหหัวใจผม ตุบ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  เฮ้ยนี่มันนี่มันจริงหรือไม่จริงอะไรเงี้ยเออผมคิดว่าขอให้เป็นปล้นเถอะขอให้เป็นปล้นเถอะ อย่าไปเรียกค่าไถ่เลย เรา <coughs> เคยได้ยินมาแล้วว่าจับตัวไปเนี่ยมี <coughs> ขอให้เป็นปล้น เพราะอะไรพอปล้นอ่ะเอาของไปเอารถไปตัวเราอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราก็ไปต่ออ่ะช่างมันของของนอกกายครับจะเอาอะไรก็เอาไปให้หมด แต่ผมไม่ใช่ครับ มัดมือข้างหลังผมนั่งอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็ ไม่เคยโดนใส่กุญแจมือก็นั่งอยู่บนรถแล้วผมหลับไม่เห็นนะครับก็มันก็มีรถคันที่ผมไปนี่แหละ ก็จะมีคนเข้ามานั่งเบียดมานั่งเบียด
ประกบเรา
สองฝั่ง ประกบเรา ซึ่งผมมีความรู้สึกว่าคนนี้เหมือนถูกผลักเข้ามาอ่าผมก็ถามว่า อันนี้ นั่นใช่คุณไหมอะไรเงี้ยไกด์ผมอะไรเงี้ยเขาบอก yes yes ใช่ อ่าก็คือไกด์อย่างงี้คนรถอย่างงี้ถูกเบียดเข้ามาแต่ผมก็ไม่เห็นนะครับว่ามันมีคนมาอัดข้างนอกอีกไหมคนที่ถูกจับกับผมเนี่ยมีไกด์หนึ่งคน ซึ่งผมมารู้ทีหลังว่า ไกด์คนนี้ไม่ได้เป็นไกด์
อ้าว
ใช่ไม่ได้เป็นไกด์อาชีพ
อ๋อ
ใช่เป็น เป็นนักเรียนเป็นนักเรียนในมหาลัยไม่มีใบประกอบอาชีพไกด์อันนี้เขาจัดให้ผมนะครับ แล้วก็แต่เป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษได้เพราะแถบนั้นเขาจะพูดภาษาฝรั่งเศสกัน แล้วก็อีกคนคือคนขับรถผมก็ไม่รู้ทีหลังว่าคนขับรถก็ไม่ใช่คนขับรถอาชีพเป็นช่างก็คือเขาแค่ขับรถได้แล้วเป็นช่างซ่อมแล้วก็ว่างแล้วก็ มีผมอีกคนหนึ่งแล้วเขาก็พาเข้าป่าทีนี้พาเข้าป่าแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์อีกหลายคัน
ที่เราได้ยินเสียง
ได้ยินเสียง แล้วก็มีปืน แล้วผมก็ไม่รู้อ่ะมันเลี้ยวยังไงสักพักพักนึงเนี่ยไปทางถนนสักพักมันก็ออฟโรดละ มันก็เริ่มแบบโยกเยกโยกเยกแล้วก็รู้สึกแล้วว่าอ่ามันมันออกจากถนนละ แล้วก็ผมไปโผล่อีกทีเขาก็แกะผูกตาออกเขาจะเราไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้พุ่มไม้สักแห่งหนึ่งก่อนแล้วระหว่างนั้นก็จะมีมอไซค์เข้าออกเข้าออกถึงจุดนั้นเนี่ย เขาก็เอาของผมไปทั้งหมดเลยครับ
อืม
เอ่อเขาก็ถามว่าอ่าโทรศัพท์เราอยู่ไหนนู่นนี่ เขากลัวแท็ก แล้วก็นาฬิกาผมเป็นกามินเขาก็เอาไปทีแรกผมจะแอบซ่อนก่อนผมบอกเฮ้ยอย่าอย่าบอกเขาแต่ไกด์บอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ให้ไปให้ไปไม่งั้นเดี๋ยวเกิดปัญหาอะไรเงี้ยผมก็โอเคตามนั้น แล้วก็เขาก็พยายามแบบพูดเหมือนกับว่าเขาก็พูดกับเราไม่รู้เรื่องแต่พยายามแบบปลอบประโลมว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวเขาบอกว่าเขาดูแลแถบนี้นะอะไรเขาแค่จะตรวจพาสปอร์ตตรวจอะไรเราเฉยๆเขาพูดทำนองนี้ถ้าคุณไม่ใช่ทหารตำรวจเดี๋ยวเราปล่อยเพราะเราเห็นรถคุณเป็นแบบนี้ เขานึกว่าเป็นพวกทหารตำรวจเพราะเขาไม่อยากให้ทหารตำรวจเข้ามาอะไรเงี้ยเขาบอกว่าถ้าเป็นพวกทหารตำรวจเขาจะจับไว้หรือเป็นคนฝรั่งเศสเขาจับไว้ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวทั่วไปเขาปล่อยผ่าน อันนี้คือเหตุผลของเขาที่เขามาบอกเราซึ่งจริงไม่ใช่เขาจะเรียกค่าไถ่แล้วก็เขาก็ทำเหมือนกับเอ้ยดูแลเราอย่างดีอะไรเงี้ยในในในความรู้สึกของเขาอะนะดูแลอย่างดีแล้วก็มี ถาดเนื้อเนื้อเท่านี้เลยครับเป็นเหมือนเนื้อ เนื้อตุ๋นน่ะก็เอามาให้เรากินกินกินก็นั่งรอผมก็ไม่รออะไรเขาก็ไม่ได้บอกชัดเจนว่าเออจะยังไง แต่เขาก็มีคนมานั่งคุยก็จะเป็นแบบอายุเยอะหน่อยแต่ที่เหลือพวกเด็กๆเป็นลูกน้องนี่ก็จะ จะประมาณสักยี่สิบกว่า พวกนี้ก็จะมีปืนกันทุกคนนะครับแล้วก็แต่งตัวแบบเหมือนที่เราเห็นในภาพแบบเป็นพวกอาหรับพวกอะไรเงี้ยเหมือนในหนังเลยครับแต่ในหนังเนี่ยบางทีมันก็จะดูโหด จะแบบขู่นู่นนี่อันนี้มันไม่ขู่ แต่เราไปไหนไม่ได้มันทรมานคนละอย่างถ้าเราดูในหนังเนี่ยพวกนี้มันจะโหดแบบ
อืมซ้อมอ่า
ตีนู่นนี่ซ้อมพัก
เราจะเจ็บตัวอ่ะ
พูดกระโชกโฮกฮาก อันนี้มันนิ่มๆเฉยๆคุยธรรมดา
อืม
แต่คุณไปไหนไม่ได้นะผมบอกว่าเนี่ยผมเจ็บมือไปหมดแล้วช่วยบอกหน่อยเจ็บมือแล้วผมนั่งอยู่อย่างเงี้ยมันลำบากครับเขาก็ไขให้แล้วเขาบอกว่าอย่าคิดหนีห้ามหนีเด็ดขาดนะเราไม่หนีได้เพราะว่าแวดล้อมเราคือคนถือปืนยาว
ที่ไหนก็ไม่รู้
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์วิ่งยังไงก็ไม่ทันและเป็นถิ่นเขาด้วยนะครับ
ค่ะ
เราก็นั่งอยู่ตรงนั้นนานแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอหัวหน้ามาเขาก็วอวอคุยกันเขาก็พยายามมาปลอบประโลมเราว่าเนี่ยเดี๋ยวหัวหน้ามา ถ้าหัวหน้ามาถามถ้าคุณไม่ใช่ทหารตำรวจไม่ใช่คนฝรั่งเศสเขาก็จะปล่อยไปละเขาจับผิดตัวอะไรเงี้ยเขาหลอกเราแบบเนี้ยเราก็เชื่อแล้วก็โอเคเราก็ใจชื้นแล้วอ๋อโอเค ตกใจหมดเลยเขาบอกว่าเขาจะไม่ยุ่งกับทรัพย์สินอะไรของเราเลยอ่าเขาพูดอย่างนั้นเลยเดี๋ยวมือถือเดี๋ยวอะไรจะคืนให้หมดแต่ตอนนี้ต้องขอยึดไว้ก่อนเราก็เชื่อเราก็อยู่ตรงนั้นแล้วก็นั่งรอผมก็ไม่รู้รออะไรนั่งอยู่นั้นนะครับ ผมรู้อย่างว่ารอให้มันมืดเพื่อจะเดินทาง ระหว่างนั้นผมก็คิดถ้าเราหนีเราจะวิ่งไปทางไหนตอนนั้นผมว่าถ้าหนีมีโอกาสนะที่จะรอดเพราะว่ามันยังไม่ไกลจากถนนใหญ่แต่ก็ไม่รู้ผมอาจจะเดินผิดทางเดินเข้าป่าก็ได้เออเพราะเราถูกผูกตาเข้าไปอะไรครับแต่มันก็มีโอกาสที่มันจะรอดได้แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปขอความช่วยเหลือใครได้ณตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่า กลุ่มเขาว่าใหญ่มากผมก็นึกว่าเป็นแบบโจรธรรมดาถ้าผมคิดเป็นโจรธรรมดาผมอาจจะเดินไปตามถนนผมอาจจะเจอเขาอีกก็ได้แต่คนแถวนั้นมันก็ไม่ค่อยมีนะครับมันก็จะเป็นป่าๆนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่า direction ไปทางไหน แต่มันมีโอกาสที่สุดแล้วที่ที่จะหนีได้ แต่ เขาก็พยายามพูดว่าอย่าหนีไกด์ก็บอกว่าอย่าหนีเพราะอันตรายอะไรเงี้ยอย่าหนีอะไรเงี้ยจนกระทั่งพอเย็นปุ๊บเขาก็บอกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะ พาคุณไปเจอหัวหน้า แล้วถ้าหัวหน้าสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บมันตระหว่างนั้นเขาสัมภาษณ์เราแล้วแหละว่าเราทำงานอะไรเราก็บอกตามความจริงหมดเราเป็นหมอเราเป็นนักท่องเที่ยวบอกหมดเขาบอกว่าเดี๋ยวให้หัวหน้าคุยอีกรอบนึงถ้าหัวหน้าคุยโอเคปล่อยตัวแล้วก็จะปล่อยคุณไปผมก็สังเกตเอ๊ะ ทำไมกระเป๋าเรามันดูแพ็คดีจังเลยอะไรเงี้ย
แพ็คเรียน
อืมก็คือมันเป็นรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าไปหาหัวหน้าทำไมเราไม่ไปแต่ตัวเป๋าไว้ตรงนี้ก็ได้แล้วเดี๋ยวก็จะได้ออกมาง่ายๆเอามาซ้อนมอเตอร์ไซค์กันไปแต่นี่ไม่ใช่คือ กระเป๋าเดินทางผมไปเท่านี้ใบสีดำ เขาเอาผูกกับหลังมอเตอร์ไซค์อะผูกอย่างแน่นอะ
อ
ผูกอย่างแน่นอะคือเหมือนพร้อมที่จะเดินทางไกลอะผมก็คุยกับไกด์
ื ม
เฮ้ยจริงเหรอวะแบบจะพาไปหาหัวหน้าแล้วปล่อยจริงเหรอเขาบอกเขาก็ไม่รู้เขาก็ไม่รู้เขาก็บอกอย่างเงี้ยไกด์พยายามจะเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงแต่ใจผมว่ามันไม่ใช่ละแล้วผมก็ถูกซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปก็จะมีมอเตอร์ไซค์มาสามสี่คันมีกระเป๋า แล้วก็กระเป๋าของไกด์กระเป๋าอะไรเงี้ยแล้วก็ผมจะมีเป้อยู่อันนึงผมก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์หนึ่งคนคนนี้ก็จะมีวอมีปืน เรียงไประหว่างทางบอกเลยว่าคิดตลอดเวลาจะหนีตอนไหนดีจังหวะจอดบางทีผมก็แกล้งโอ๊ยเมื่อยขาปวดขาเอ้ยแบบฉี่หน่อยนู่นนี่เพื่อจะพยายามหาทางหนีแต่จังหวะมันไม่มีจริงๆแต่ผมก็คิดแล้วว่าไม่หนีตอนนั้นน่ะดีแล้วผมคิดว่า ถ้าผมแย่งวิทยุมาเพื่อให้ติดต่อไม่ได้หรือทำมอไซค์ล้ม เอ่อให้เจ็บแล้วผมวิ่งหนีผมอาจจะเจ็บแทนก็ได้หรือเขาอาจจะยิงขาผมให้บาดเจ็บก็ได้อะไรเงี้ยสุดท้ายคือ มันเข้าไปลึกเรื่อยๆผมไม่มีจังหวะอะไรเลย แต่ผมรู้สึกได้ว่ามันนานมากนานแบบ เคยซ้อนมอเตอร์ไซค์แปดชั่วโมงไหมครับและพื้นถนนเนี่ยอย่าเรียกว่าถนน มันบางจุด ก็เป็นหลุมเป็นบ่อ
ลูกรังนะคะ
ลูกรังบางจุดไม่ใช่บางจุดเป็นหลังไร่ข้าวโพดบางจุดเป็นทางคนเดิน
เป็นป่า
บางจุดเป็นหญ้าประมาณเท่านี้ อ่ามันมันมีมันมีหลายอันมากเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าแอฟริกาเนี่ยมันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นจังหวัดเป็นอำเภอในยุคก่อนหน้านั้นเนี่ย คนมันอยู่เป็นหย่อมๆมันคือป่าที่มีอยู่คนอยู่เป็นหย่อมๆเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้มีขอบเขตที่ชัดเจนว่าอันนี้อยู่ตรงไหนนี่อยู่ตรงไหน และตรงนั้นมันจะเป็นเหมือนป่า แต่ป่าเนี่ยมันจะไม่เหมือนป่าดงดิบบ้านเราสมมติเราไปเที่ยวเขาใหญ่อะไรป่าเป็นไงไม่ใช่ป่ามันจะเป็นคล้ายๆผมใช้คำว่าป่าเบญจพรรณก็ได้หรือป่าอะไรที่ที่ต้นไม้มันไม่ได้สูงมากและมันไม่ได้ชื้นมาก มันจะเป็นป่าเล็กๆสลับกับ พุ่มไม้บางจุดก็มีก้อนหินและโซนเนี้ยที่ผมถูกจับไปเนี่ย ผมมาเข้าใจทีหลังว่า ถ้าฤดูฝน มันจะน้ำท่วมเป็นหย่อมๆมันจะเหมือนเป็นเลคเลยครับเหมือนป่าอเมซอนที่บางฤดูกาลจะถูกปกคลุมด้วยน้ำเหมือนเป็นแม่น้ำใหญ่ๆเลยโอ้โหบางบางบางจุดเนี่ยถนนขับไปดีๆเนี่ยน้ำท่วมแบบประมาณเอวอย่างเงี้ยก็มีต้องค่อยๆเลาะออกข้างเนี่ย
อืม
บางจุดน้ำประมาณต้นขามันขี่ลุยไปเลยไงครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเปื้อนไปหมดเนี่ยนะก็ไล่เข้าไปเรื่อยๆผมก็พอเริ่มลึกขึ้นเริ่มถอดใจแล้วโอ้โหขี่มอเตอร์ไซค์มานี่มันกี่โลแล้ววะเนี่ยอะไรเงี้ยผมมารู้ทีหลังว่าผมเข้าไปเป็นร้อยกิโลเลยครับมันรู้สึกว่า
แล้ว
ความปลอดภัยเรามันลดไปตามระยะทางที่เข้าไปแล้วโอกาสหนีมันยิ่งน้อยลงน้อยลงน้อยลงแล้วเวลาเขาขับเนี่ยบางทีก็ทิศนี้บางทีก็ทิศนี้บางทีก็อ้อมมาอย่างงี้บางทีก็กลับมาอย่างงี้อะไรเงี้ย
ไม่มีทางจำทางได้
คือผมผมไม่รู้เลยว่ามันไป direction ไหนแต่ผมรู้คร่าวๆว่า ภาพรวมของการเข้าไปมันไปทางนี้อะไรแค่นั้นเองครับมันมันมีจุดหนึ่งที่ที่เราต้องไปจอดแล้วก็ เอามอไซค์ขึ้นเรือ แล้วก็เรือข้ามไปมาถึงอีกฝั่งหนึ่งก็ขี่มอไซค์ต่อมีอย่างนี้ด้วยนะครับผมก็เลยนึกว่าตอนนั้นเราข้ามแม่น้ำเพราะถ้าผมหนีผมต้องหนีข้ามแม่น้ำกลับมาอันนี้คือจินตนาการเรา
อ่าเราก็จินตนา
เราคิดอย่างนั้นแต่เราไม่รู้หรอกว่าจริงๆเนี่ยมันมีน้ำท่วมอย่างเงี้ยกระจายทั่วทั่วแถบนี้เลยแล้วก็ไม่รู้ direction เลยมันไม่ใช่เดินป่าธรรมดามันต้องลุยน้ำอีกเงี้ยเราจะ go straight แบบนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าไปเดี๋ยวก็เจอน้ำแล้วก็ต้องเดินอ้อมน้ำอะไรเงี้ยอืมแต่ผมก็จะพยายามหาจังหวะหนีตลอดมีช่วงแรกอะที่ที่ลุ้นหน่อยเพราะว่าผมขับไปคันสุดท้าย
ใช่ก็ต้องอ้อมอยู่ดี
ตอนหลังเหมือนเขาเริ่มสงสัยว่าผมผมจะหนีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยเอาคันที่ผมขับเนี่ยมาอยู่ตรงกลางแล้วมีคันประกบท้ายอีกเนี่ยมันสลับเลยที่ผมก็เริ่มยิ่งถอด
ประกบ เหมือนมันอ่านความคิดออก
อ่ายิ่งยิ่งถอดใจไปใหญ่เลยครับแล้วผมเขาก็พยายามพูดไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาพูดไม่ได้หรอกเขา อะไรอย่างเงี้ยเขาทำท่าเอา จนเข้าไปศึกโอ้โหแบบประมาณตีสี่อะไรเงี้ยครับ ก็ตั้งแต่ค่ำอะครับขี่มอเตอร์ไซค์ถึงตีสี่อะไรเงี้ยก็ไปเจอจุดที่เขาจะขังเราแล้วมันเป็น ต้นไม้อ่ามันตอนนั้นผมไม่เห็นว่ามันมีบ้านอยู่ข้างหลัง ผมไปนอนอยู่ใต้ต้นไม้ อ่าก็เป็นโซนนี่แหละป่าเออตอนคืนนั้นเนี่ย ผมก็เอ้าไหนไม่เห็นเจอหัวหน้าเลยเลย เขาบอกเออต้องรอหัวหน้าก่อนหัวหน้ากำลังเดินทางมาอะไรแบบเนี้ยเขาก็พูดอะไรของเขาไปเรื่อยผมก็ไม่ค่อยรู้พอตอนประมาณเขาเขาก็อยู่ตรงนั้นแล้วเขาก็บอกโอเคเอาของลงนู่นนี่ตอนนั้นของผมยังอยู่ตรงนั้นครบนะครับเอาไปเฉพาะนาฬิกากับโทรศัพท์ เขาก็ให้ผมนอนในเต็นท์สามคน ก็คือมีผมนอนตรงกลาง แล้วก็มีไกด์มีคนรถนอนในเต็นท์เดียวกัน เขาก็จะนอนกลุ่มเขาก็จะนอนเต็นท์ข้างๆ กางมุ้ง แล้วก็ประมาณตีห้าผมก็ ผมก็ค่อยๆไม่บอกใคร ผมก็เอาพาสปอร์ตหนึ่งเล่ม บัตรเครดิต แล้วก็เงินด้วยมั้งนิดนึง ใส่ถุงพลาสติกผูกไว้ อ่า เตรียมหนี เตรียมหนี นี่คือแผนผม พอประมาณตีห้าผมก็ ดูเอ๊ะมันเงียบๆละ เหมือนกลุ่มเขาก็หลับละ ไกด์ผมคนรถก็หลับ ผมเลยค่อยลุกออกมา ผมก็จะแผนว่าอ่ะเดี๋ยวผมทำเป็นเหมือนไปฉี่ก่อน ถ้าสมมติไม่มีคนสนใจผมก็จะหนีละ ผมก็ค่อยๆตื่นมาปุ๊บก็เดินออกมา ระยะหนึ่งห่างระยะหนึ่งจากเต็นท์ ดูมุ้งเขาไม่กระดิก ผมก็ค่อยเดินออกมาเรื่อยๆห่างออกมาระยะหนึ่งอ่ะสมมติเขาตื่นมาผมจะบอกผมจะไปฉี่อะไรเงี้ยผมก็อาจจะแบบนี้ พอห่างปุ๊บเฮ้ยไม่มีใครรู้เรื่องเลยเงียบ ผมเริ่มเดินเร็วขึ้นและเริ่มวิ่ง ซึ่งต้องบอกว่าตลอดที่โดนจับเนี่ย มันมีนาทีวิกฤตหลายเหตุการณ์มากที่ เป็นตายเท่ากัน ถ้าผมพลาดไปทำอะไรบางอย่าง ผมอาจจะไม่มีชีวิตมานั่งในวันนี้